อย่าเพิ่งรีบไปร้อยไหม ถ้ายังไม่รู้เรื่องนี้ มีใครไหมครับ ที่มีประสบการณ์ในการไปร้อยไหม ไปร้อยมาหลายๆเส้น คิดว่าหน้ามันน่าจะยกอยู่ได้นาน ปรากฏไม่กี่เดือนมันร่วงลงมา หรือใครไปร้อยไหมและเกิดความไม่เรียบ เกิดความไม่ธรรมชาติ เกิดปัญหาอะไรจากการร้อยไหม ช่วยกันคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังใน TikTok หมอซีกันนะ นี่คือรูปของคนไข้จริงที่อนุญาต คนไข้ไปร้อยไหมมา สาม เส้น ห้า เส้น ไปร้อยเยอะๆ ปรากฏ สาม เดือนร่วงคนไข้ไปร้อยมาครั้งเดียวเข็ดเลย คนไข้หมอไปดูโฆษณาก่อนจะเจอหมอซี แล้วเข้าใจว่ายิ่งหน้าห้อยยิ่งแก้มห้อยต้องร้อยไหมเยอะๆ ยิ่งร้อยเยอะยิ่งสวย เป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องนะครับ เราไม่ได้วัดกันที่จำนวนเส้นไหม แต่เราวัดกันที่วัสดุ วัสดุในการร้อยไหมของไหมส่วนใหญ่ในท้องตลาด มักจะเป็นวัสดุเกรดเดียวกับที่ใช้เย็บแผล ทางการแพทย์เราเรียกว่าวัสดุเกรด พี ดี โอ ไม่ได้มีความแข็งแรง ไม่ได้มีความทนทานที่จะอยู่ได้เป็นปี บางเคส สองสาม เดือนร่วงละ แล้วมันขาดง่าย ถ้าอยากจะร้อยจริงๆหมอจะใช้เป็นวัสดุ พี แอล เอ ซี แอล นะครับ เป็นวัสดุเกรดพิเศษที่ใช้ในการร้อยไหมนะครับ เป็นไหมอิตาลี ใช้แค่ข้างละเส้น มันจะอยู่ได้นาน หนึ่ง ปีครึ่งในงานวิจัยนะครับ ทันที เคสนี้นะครับ คุณหมอในทีมหมอซีนั่งยิงซ่อมผิวชั้นบนเป็นชั่วโมงครับ เวลาที่ผิวชั้นบนของคนไข้เด้งขึ้น ใต้ตาจะเรียบเนียนขึ้น ร่องแก้มคนไข้เรียบเนียนขึ้น ร่องน้ำหมากมุมปากคนไข้เรียบเนียนขึ้น แล้วเวลาจะฉีดฟิลเลอร์ เราใช้ฟิลเลอร์น้อยมาก หมอใช้ฟิลเลอร์เสริมกระดูก แค่ ศูนย์จุดห้า ซีซี บริเวณขอบเบ้าตา ศูนย์จุดห้า ซีซี บริเวณร่องแก้ม แล้วจุดที่เป็นแก้มห้อย หมอใช้ไหมอิตาลีครับ แค่ข้างละหนึ่งเส้น เป็นวัสดุเกรดพิเศษ พี แอล เอ ซี แอล อยู่ได้หนึ่งปีครึ่ง ภาพนี้นะครับ หมอร้อยผ่านมาปีหนึ่งแล้วนะครับ คนไข้บอกมันยังไม่กลับไปร่วง เหมือนตอนที่ร้อยไหมด้วยวัสดุเกรดเดียวกับที่เย็บแผลนะ ตอนนั้นคนไข้บอก สาม เดือนร่วงนะ แล้วคนไข้ติดใจมาร้อยยกตาครับ ภาพนี้คือหลังจากร้อยยกตามา ห้า เดือนนะครับนะ ตาคนไข้ยังยกสวยอยู่เลย ภาพนี้คนไข้ของหมอเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งนะครับ อายุ สามสิบสอง ผิวมีความหย่อน กระดูกมีความสึกบริเวณกลางแก้ม กระดูกสึกบริเวณร่องฟันเคี้ยว กระดูกสึกบริเวณขมับ แล้วก็มีบริเวณหน้าที่หย่อนคล้อย คุณหมอในทีมหมอซีนั่งยิงซ่อมผิวชั้นบนเป็นชั่วโมงครับ เวลาผิวชั้นบนเด้งใต้ตาเรียบเนียนมาก ร่องแก้มเรียบเนียน เวลาจะฉีดฟิลเลอร์ หมอฉีดฟิลเลอร์เสริมกระดูกครับ บริเวณกลางแก้มหมอใช้แค่ ศู ศูนย์จุดห้า ซีซี ครับ บริเวณร่องฟันเคี้ยวหมอใช้แค่ ศูนย์จุดห้า ซีซี ครับ บริเวณขมับหมอใช้แค่ข้างละ ศูนย์จุดห้า ซีซี ครับ แล้วถ้าจะร้อยไหม หมอใช้ไหมอิตาลีเส้นยาว สิบสอง เซน วัสดุเกรดพิเศษ พี แอล เอ ซี แอล แต้มห้อยหมอยกสวยขึ้น แล้วคนไข้มีปัญหาตาตกครับ ดึงเป็นรูปตัว V ขึ้นมาแบบนี้ ใครเห็นตาคนไข้ยกสวยให้คอมเมนต์มาเลยครับว่าตาสวยมาก นี่คือตัวเลขงานวิจัยที่ไม่เคยมีใครบอกในโฆษณา พลังงานที่ดีที่สุดในการซ่อมผิวชั้นบน เขาเรียกว่า monopolar อาร์ เอฟ ครับ หรือคลื่นความถี่วิทยุขั้วเดียว หมอซีใช้ ArBeaute ครับ หัวยิง ArBeaute กระจายพลังงานเป็นรังผึ้งทำให้คนไข้หมอไม่เจ็บ แล้วที่สำคัญทำต่อเนื่องทุกปีระยะยาวจะดีมากครับ ยิ่งเราซ่อมให้ผิวชั้นบนเราเด้งเท่าไหร่จะประหยัดการฉีดฟิลเลอร์ ประหยัดการฉีดโบไม่ต้องไปอัดไขมันหน้าเสี่ยงหน้าล้นหน้าบวมหน้าไม่ธรรมชาติ หมอซีจะฉีดอะไรเข้าหน้าคนไข้ หมอใช้เบราโทโรของสวิตนะครับ ใช้ฟิลเลอร์ตัวท็อปของยุโรปงานวิจัย ยี่สิบ ปี หมอซีได้เป็นตัวแทนของคุณหมอในประเทศไทย ไปรับรางวัลชนะเลิศเอเชียแปซิฟิกจากบริษัทเมอร์ส มีคุณหมอเกาหลีได้ที่ สอง มีคุณหมอออสเตรเลีย คุณหมอสิงคโปร์ คุณหมออินโด คุณหมอมาเลเซียมาร่วมแสดงความยินดีในงานนะครับ หมอซีไม่เอาเงินไปโฆษณา ไม่เอาเงินไปจ้างดาราครับ เอางบที่ต้องจ่ายค่าตัวดารา เอางบที่ต้องจ่ายค่าโฆษณามาเพิ่มวงเงินให้คนไข้หมอ ได้ประหยัด budget สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าใครมีคำถามอยากจะถามหมอซีเพิ่มเติมสามารถไปที่หน้าโปรไฟล์ TikTok นะครับ แล้วก็ฝากคำถามไว้ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok หมอซีได้เลยนะครับ ใครมีเพื่อนๆที่กำลังจะไปร้อยไหมหมอฝากแชร์วิดีโอนี้ต่อให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ